ผมชื่อวีรศักดิ์นะครับเรียกผมอาจารย์หลุยก็ได้ ผมจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่อยู่บางเขนนะครับ จบด้านวิทยาศาสตร์ด้านเคมีเกษตร แล้วก็ ทำงานวิจัยพัฒนาเกี่ยวกับพืช เกี่ยวกับเพื่อผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรที่เอามาให้พวกเราใช้กันนะครับ แล้วก็นอกจากวิจัยพัฒนาแล้วก็ไปตามพืชต่างๆ ไปทดสอบใช้ทดสอบเนี่ยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมมาไปต่างประเทศมากกว่า เพราะ AEC มันมีทั้งหมด10 ประเทศใช่ไหมผมมาไป 9 ประเทศมากกว่าอยู่ในประเทศไทย 1 ประเทศนะครับ ก็ไปพัฒนาให้เขาอ่ะ คือผมมาไปไม่ใช่ไปเพื่อจะขายของ แต่ไปเพื่อพัฒนาแต่ละประเทศว่าแต่ละพืชเขาต้องการเพิ่ม คุณภาพยังไงเพิ่มปริมาณยังไงหรือเขามีปัญหาอะไรเราก็ไปฟังไปดูข้อมูลไปศึกษาว่าเขาต้องการอะไร เหมือนมาในวันนี้ผมก็มาฟังมารับรู้ข้อมูลว่าโอเคในตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ภาคใต้ชุมพรตรงนี้ปลูกทุเรียนแล้วผมมารับฟังข้อมูลก่อน ว่าด้านนี้ต้องการพัฒนาทุเรียนของเราเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วก็เอากลับไปเอาข้อมูลมาสมมติมี product อยู่เนี่ยผมก็ไปเพิ่มบางอย่าง ใส่ให้ เพื่อให้มาเหมาะกับพื้นที่นี้ แต่ตัวนี้เหมือนกับไปเป็นค่าเฉลี่ยตรงกลางๆก่อน ถ้ามาฟังข้อมูลวันนี้ถ้าที่นี่ผมมองแล้วมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ดูทั้งของจริง ดูทั้งคำพูดที่ทุกคนจะใส่ให้ผม ผมก็กลับไปที่โรงงานผมกลับไปที่ห้องแลบเฮ้ยช่วงนี้เขาต้องการอย่างนี้เยอะนะ ผมก็มาพัฒนาให้ แล้วก็เอากลับมาให้ใช้ หมายว่าเหมือนก็สั่งตัดละ คือมาตรฐานเดิมนะแต่ว่าผมให้ลองให้ทุกคนลองใส่แล้ว แต่พอผมมาวันนี้ปุ๊บผมว่าอ๋อของพี่ต้องกระชับกว่านี้นิดนึงนะ ผมก็เพิ่มสูตรนี้ของพี่มีปัญหาเรื่องที่นี่ฝนมันตกเยอะ ซึ่งมันแตกต่างกับทุเรียนที่ผมไปทำภาคตะวันออกนะฝนมันน้อยกว่า แต่ว่ามันสูตรเดียวกัน ผมก็ต้องมาพัฒนาว่าถ้าของพี่เอกเนี่ยส่งมาที่นี่ฝนตกเยอะ มันต้องเพิ่มบางตัวเข้าไปเพื่อให้มาปรับกับทุเรียนที่นี่นะเพราะทุเรียนที่นี่กับทุเรียนภาคตะวันออกไม่เหมือนกันถูกต้องไหมครับ หรือผมไปทำทุเรียน ของภาค ทุเรียนที่มาเลเซีย
มาทีหลังเขาให้นั่งหน้า
มูซังคิงอ่ะ มันก็ทุเรียนเหมือนกัน แต่มันมีความละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกัน ผมก็ที่มาวันนี้ก็มารับฟังข้อมูลของพี่อ่ะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปผมก็จะไปเพิ่มตัวนั้นนิดตัวนี้หน่อยนิดหน่อย เพื่อให้เหมาะสมกับทุเรียนของที่นี่ ถึงแม้ว่าจะเป็นชะนีเหมือนกัน เป็นหมอนทองเหมือนกัน แต่ว่ามันปลูกคนละ
ฤดูกาลต่างกัน
ก็ไปปรับนิดหน่อย เหมือนรถยนต์เนี่ยผมออกมาโตโยต้าอีซูซุนิสสันแต่ว่าลักษณะของการขับแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน พื้นที่ที่นี่อาจจะเป็น ลุ่มๆดอนๆมันต้อง tune up เครื่องใหม่ ถ้าภาคอีสานมันพื้นที่ยาวมันก็ต้อง tune up เป็นอีกแบบหนึ่งผมเรียกว่าการ tune up ปรับแต่งผลิตภัณฑ์เพื่อให้ทุกคนใช้ได้ดีขึ้น ทีนี้นำมาในวันนี้นะพี่ผมกำลังจะบอกว่าการดูแลพืชในที่นี้ถ้าเราแบบเดิมนะครับ พี่ปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่ทั้งภาคใต้เป็นทุเรียน มังคุด ยางพารา ปาล์มน้ำมัน หรือจะปลูกข้าว ซึ่งแต่ก่อนถ้าเราปลูกพืช ทุกคนต้องการผลผลิตถูกต้องนะ ต้องการผลผลิตคำตอบก็คือเราต้องทำยังไงล่ะ เราก็ต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆ ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตร ใส่ปุ๋ยให้ตรงเวลา ซึ่งบริษัทต่างๆก็มาอบรมให้ความรู้กับพี่เรียบร้อยแล้วแหละ แต่วันนี้ผมอยากให้เปลี่ยนแนวความคิด เพิ่มเติมอีกนิดนึง ในการปลูกพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับเนี่ยมันมีอยู่ 3 อย่างที่เราต้องคำนึงกันเลยนะพี่นะ อันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะ พี่อย่าเพิ่งง่วงนะ เอาเป็นความรู้ก่อนนะ เอาเป็นความรู้ก่อน ผมอยากให้พี่ยึด3ตัวนี้ก่อน อันที่1เรื่องดิน ดินเนี่ยทุกคนมีความสำคัญหมด ดินที่ดินแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน แปลงพี่จะเป็นแบบนึง แปลงพี่แบบนึง แปลงพี่แบบนึง ซึ่งดินในที่มาในวันนี้มันอาจจะใกล้เคียงกันแต่อาจจะไม่เหมือนกัน แค่ฝั่งนี้กับข้ามถนนอาจจะไม่เหมือนกันละ เรียกว่าโครงสร้างของดิน หรือความอุดมสมบูรณ์ของดิน ซึ่งมีแร่ธาตุแตกต่างกัน ซึ่งเรามองไม่เห็นหรอกว่าข้างบนอาจจะเหมือนกันแต่ข้างใต้อาจจะไม่เหมือนกัน นี่เรื่องของดิน อันต่อมาคือเรื่องของ ความลาดเอียงของพื้นที่ slope อะความชันอะ ไม่เหมือนกัน พอความชันไม่เหมือนกันก็มีปัญหาละเพราะพื้นดินเหมือนกัน แต่ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มปลูกที่ลุ่มเนี่ยพอฝนตกมาน้ำท่วมขังพืชของพี่จะไม่ค่อยงาม แต่ที่ดอนมันก็จะเป็นอีกแบบนึง เพราะฉะนั้นเรื่องของที่ลุ่ม อันที่3ที่มาเกี่ยวข้องกันมากที่สุดเลยคือเรื่องดินก็คือเรื่องว่าเรื่องวัชพืชที่อยู่ในดิน อันนี้ผมไม่แล้วแต่พี่แล้วกันนะ ที่เกี่ยวข้องกับดินก็มีเรื่องของโครงสร้างดิน ความลาดเอียงแล้วก็เรื่องของวัชพืช อันนี้ที่ต้องไปดูแล เอง ซึ่งผมไม่สามารถไปบอกว่าพี่ต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ ผมพูดโครงสร้างคร่าวๆก่อน เพราะว่าหนึ่งดินแต่ละคนมีความแตกต่างกัน แต่ถ้าในวันหน้าถ้าผมมีเวลาพี่พาผมเข้าไปในสวน ผมก็จะรู้ว่าโครงสร้างดินประมาณอย่างเงี้ย แล้วจะต้องใส่ปุ๋ยแบบไหนทำแบบไหน อันนี้ต้องเป็นรายบุคคล อันที่สองเรื่อง slope อันนี้มีความสำคัญ ถ้าตรงไหนถ้ามันลุ่มมาก ถ้าลุ่มมากน้ำตกท่วมขัง ในปีต่อไปพี่อาจจะต้องหาอะไรมาปรับเพื่อให้มันเป็นแอ่งน้อยลง หรือถ้าเป็นที่ดอนมากๆ น้ำมันขึ้นไปไม่ถึงอ่ะ พี่ก็อาจจะต้องตัด slope หรือหาปลูกพืชคลุมดินเพื่อคุมความชื้น ต่อมาเรื่องวัชพืช อันนี้ภาคใต้เนี่ยเป็นปัญหาหนักของพวกพี่หมดละ เพราะว่ามันจะการทำสวนนะพี่ ผลผลิตจะมากหรือจะน้อย มันก็มีเรื่องของวัชพืชเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่างกับภาคตะวันออก ภาคตะวันออกส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องวัชพืชก็คุมค่อนข้างจะอยู่เพราะทำทุกปีทุกปี แล้วฝนเขาไม่เยอะ แต่อย่างของพี่เนี่ยวันนี้อยากจะตัดหญ้า แต่ฝนตกพี่ตัดหญ้าไม่ได้ มันก็ปล่อยมันก็สูงขึ้นสูงขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องวัชพืชที่ต้องดูแลดีๆหน่อย นะครับ นี่คือเรื่องดิน ที่ถ้า ย้อนกลับมา ถ้าพี่ปลูกพืชแต่ก่อน 10 ปี 20 ปีแล้ว ถ้าดินดีพี่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไหม ไม่ต้อง ไม่ต้อง เหมือนผมอะผมจบมาใหม่ๆ ผมไปเที่ยวป่าไปเที่ยวอุทยาน ไม่เห็นมีใครแบกปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ มันก็ติดดอกออกผลต้นไม้ใหญ่โตดีใช่ไหม ใช่ แต่ถ้าทุกวันนี้พอเราปลูกพืชปุ๊บ พืชที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ มันดูด เขาเรียกมันดูดแร่ธาตุ มันผมเรียกว่าแร่ธาตุนะผมไม่เรียกว่าปุ๋ยนะที่อยู่ในดินผมเรียกว่าแร่ธาตุนี่แร่ธาตุมันจะมีมากมายหลายตัวนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบว่าโอเคอาจจะมี17ชนิดนะที่พืชต้องการมีธาตุหลัก NPK ก็คืออันนี้ต้องการมากธาตุรองคือแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรประมาณนี้ต้องการปานกลางและธาตุเสริมแต่ทั้งหมด17ธาตุที่เรารู้จักกันทุกบริษัทมาแนะนำรู้จักกันเนี่ยสำคัญเท่ากันหมด ไม่มีธาตุไหนสำคัญมากไม่มีธาตุไหนสำคัญน้อยแต่สำคัญเท่ากันหมด แต่ปริมาณที่ต้องการมันแตกต่างกัน ที่ว่าธาตุอาหารหลักก็คือเราต้องการเยอะเขาเลยเรียกธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองคือต้องการปานกลางเราเรียกธาตุปานกลางแต่ถ้าธาตุไหนต้องการน้อย แคลเซียมโบรอนสังกะสีแมกอะไรเงี้ยต้องการน้อยเรียกธาตุอาหารเสริม ถ้าพี่ฟังนี้เอ้ยแหมงงเว้ยอาจารย์หนุ่ยพูดไงเอางี้นิ้วมือของเราเนี่ยเอานิ้วมือของเราเนี่ยมันมี5นิ้วใช่ไหมพี่นิ้วไหนสำคัญที่สุด พี่ว่านิ้วไหน
สำคัญทุกนิ้วนะครับ
พี่ว่าสำคัญที่นิ้ว
อ่า
คุณลุงว่านิ้วไหนสำคัญที่สุด สำคัญทุกนิ้วผมไปถามผู้หญิงบางคนเขาบอกนิ้วไหนสำคัญที่สุดบอกนิ้วชี้ ผู้หญิงตอบเลยนิ้วชี้สำคัญที่สุด
ครับ ครับ
ไว้ชี้สามีไปบอกทำนู่นทำนี่ได้นิ้วชี้สำคัญที่สุด ผมไปถามผู้ชายวัยรุ่นอีกคนหนึ่งพี่นิ้ว5นิ้วนิ้วไหนสำคัญที่สุดนิ้วก้อย อาจารย์หนุ่ยนิ้วก้อยทำไมอ่ะผมรักทุกคน เจ้าชู้หน่อย แต่มีลุงบางคนลุงแก่ๆเนี้ยเขียนหนังสือไม่ได้เวลาไปธกส.ไปธนาคารนิ้วที่สำคัญที่สุดคือนิ้ว
โป้ง
ถูกต้องไว้ แป๊มแล้วก็เบิกเงินได้ถ้าไม่มีนิ้วโป้งเบิกเงินไม่ได้ แต่จริงๆแล้วนิ้วของเราเนี่ยอย่างที่พี่ตอบถูกต้องมันเหมือนกับแร่ธาตุทุกตัวเนี่ยนะมีความสำคัญเท่ากันหมดแต่ ปริมาณความต้องการมันไม่เท่ากัน ธาตุหลัก NPK ที่พี่ซื้อกระสอบใส่มันต้องการเยอะเราเรียกว่าธาตุหลัก ทีนี้โอเคพอเราใส่ปุ๋ย อันเนี้ยทุกคนอาจจะทำนานกว่าผมเก่งกว่าผมและใส่ปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่สมมติทุเรียนจะมีใส่ปุ๋ยพี่ใส่ปุ๋ยอะไรกันบ้างอะ เอาปุ๋ยดินนะใส่กระสอบพี่ใส่สูตรอะไรกันบ้างที่นี่
ส่วน
เสมอ
ล่าง
15 15 15โอเคแล้วก็ ส่วนอะไรอีก
ก็ เวลาให้เจ้าดอก ก็
8 24
8 24 24โอเค แล้วส่วนติดผลสุดท้ายบำรุงสุดท้ายละ
13 3 21
สุดท้าย
13 13 21โอเค
14ก็มี 13ก็มี
ใส่ ทีนึงหนึ่งต้นใส่ประมาณกี่กรัม
ก็อยู่ที่อายุต้นของต้น
ก็ใช้
มันแล้วแต่เพราะว่า
สมมติอายุของพี่อะไรของพี่ก่อนนะ
สองต่อ
2-3 ลูก
ก็ฮะ
อายุ25 ปี
25 ปีใช่ไหมโอเค
ครับก็ตก
อ่ะคุยก็ใส่ปุ๋ยไปตามนั้นนี่คือเราปุ๋ยอ่ะเราใส่ไปเพื่ออะไรเราใส่ไปเพื่อทดแทนแร่ธาตุที่อยู่ในดินใช่ไหม
ครับ
ที่มันขาดไปเราใส่เพื่อให้มันพืชเราได้สมบูรณ์ โอเค ผมถามนิดเดียว วันนี้ผมใส่ปุ๋ยสูตรอะไรก็แล้วแต่15 15 16 20 15ผมถามว่าทุเรียนของพี่มันจะรู้ไหมว่าวันนี้เราปุ๋ยใส่ปุ๋ยสูตร15มันจะรู้ไหมวันนี้ใส่4 6 0 0โอ้ยวันนี้ดีใจจังวันนี้ได้กินปุ๋ย
มันเข้าขวัญแล้วเมื่อคืน
ฮะ
กับพัน
หรือวันนี้โอ้ยดีใจจังเลยวันนี้ได้กินตา ยาล่าแล้วโอ้โห วันนี้ดีใจจังได้กิน15ยาล่าวันนี้ดีใจจังวันนี้ได้กิน15กระต่ายผมถามมันรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
มันไม่รู้แล้วทำไมพี่อยากใส่ปุ๋ยนี้ อยากใส่15อยากใส่16อยากใส่13 13 21มีเงินเยอะหน่อยก็ซื้อปุ๋ย ยี่ห้อดังๆไม่มีเงินก็ซื้อยี่ห้อไม่ค่อยดังหน่อย และใส่ให้ทุเรียนทุเรียนรู้เรื่องไหม ผมว่ามันไม่รู้นะ แต่พอพี่ใส่ไปปุ๊บถ้าวันนี้ฝนตกเป็นไงปุ๋ยพี่ไปไหนแล้ว
ไปกับน้ำ
เป็นอาหารปลา
ไปแล้วไปตามแม่น้ำลำคลองแล้วถูกต้องไหมอันนี้เรื่องดินจบแล้วเรื่องดินพี่เข้าใจตรงกันผมก็ตรงกับพี่แล้วนะต่อมาเรื่องพืช สมมติพี่ปลูกพืชทุเรียนปลูกพืช ปาล์มยางอ้อย อะไรก็แล้วแต่ ตอนเด็กๆพี่เคยได้ยินเราว่าพืชมันสร้างอาหารเองได้ไหม เห็นไหมคุณยายยังบอกเออเลย พืชมันสร้างอาหารเองได้
อืม ได้เพื่อน
เราก็เรียนมาตอนประถมปีหนึ่งพืชสร้างอาหารได้เองได้เราเรียกว่าการสังเคราะห์แสง
อ่ะ อืม
พืชสร้างอาหารได้แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันเอาอะไรมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหารแล้วมันเจริญเติบโตแต่มาวันนี้
เชิญครับมาเลยดีครับ
ผม กำลังจะบอกพี่ว่า
เหมือนเกาหลีนะ
เทคโนโลยีที่อยู่ในขวดที่อยู่ข้างหน้าพี่เนี้ย
ดูนะ ประเทศยัดไหน
ที่อยู่ในขวดข้างเนี้ยผมเอาความรู้ ที่มีอยู่ไม่ต่ำกว่า20 ปีอ่ะ เอาว่าพืชมันสร้างอะไรได้ ผมเอาสิ่งที่พืชสร้างได้ เอาออกมาสกัดอยู่ในรูปของขวด สูตรต่างๆนี้ สรุปก็คือผมเอาพืชเนี่ยมันสังเคราะห์แสงได้ผมเรียกว่าอาหารพืชนะหรือเราภาษาชาวบ้านเรียกว่าน้ำเลี้ยง น้ำเลี้ยงเนี่ยตอนเด็กๆเคยเล่นไหมเอาดอกเข็มดึงมากินแล้วกินน้ำหวานมันอันนี้เรียกว่าน้ำเลี้ยงมันสร้างเองได้ใช่ไหมครับเคยกินกล้วยไหมกล้วยโอเคเราปลูกกล้วยเรากินกล้วยปุ๊บอันนี้น้ำเลี้ยงมาสร้างเป็นเนื้อกล้วย เคยกิน ผลสุกๆอะไรใช่ไหมผมกินส้ม ผมก็เติบโตแล้วผมก็เอาน้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยงก็สร้างมาเป็นผลส้มที่ปลูกทุเรียนกันสร้างสังเคราะห์แสงเสร็จก็เอาน้ำเลี้ยงนั้นกลายมาเป็นผลของทุเรียน แต่ก่อนที่มันเป็นอย่างนั้นผม เอาน้ำเลี้ยงของพืชทุกชนิดในโลกนี้ เอาออกมาแล้วออกมาเป็นสารนี้ถ้าพี่งงอ้าวอาจารย์ดุยแล้วจะเอาน้ำเลี้ยงจากอะไรเดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้นั้นมาขายอาจารย์ดุยบ้างผมจะได้ขายน้ำเลี้ยงให้อาจารย์ดุยอาจารย์ดุยได้มาเป็นอย่างนี้น้ำเลี้ยงมีทุกพืช เหมือนกับนะครับเทียบง่ายๆทุกคนเนี่ยเมื่อเช้าใครกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรผมไม่รู้เรื่องเลยนะใครกินอะไรกินตอนกี่โมงพี่กิน1ชามกิน2ชามกินอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้แต่พี่ตอนนี้พี่เติบโต ผมไปเจาะเลือดพี่ทุกคนเลย เจาะเลือดพี่ทุกคนเอาเลือดพี่ทุกคนมา แล้วผมเอาเลือดพี่ทุกคนน่ะมาแยก อ้าวอันเนี้ยกรุ๊ป A อันนี้กรุ๊ป B อันนี้กรุ๊ป O อันนี้กรุ๊ป AB ผมก็แยกเป็นกรุ๊ปอย่างนี้ก่อนแล้วแต่ละกรุ๊ปผมก็แยกมาอ้าวนี่เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวมีวัคซีนอะไรมีสารอาหารอะไรในเลือดผมก็ออกมาสกัดได้ก็แยกเป็นสารเยอะแยะก็เปรียบเสมือนว่าผมเอาน้ำเลี้ยงของพืชของพี่ในโลกเนี่ยเอามาแล้วก็มาแยกว่าโอเคเป็นสารนี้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  เพื่อเอามาทำผลิตภัณฑ์ที่จะกล่าวถึงต่อไป หรือเทียบง่ายๆ ใต้โลกเราอ่ะเรามีเขาเรียกปิโตรเลียมใช่ไหมน้ำมันดิบ น้ำมันดิบก็คือเกิดจากซากพืชซากสัตว์ทับถมกันเป็นร้อยๆเป็นล้านปีอยู่ใต้ดินแต่ก่อนไม่มีใครรู้ประโยชน์ของมัน ก็มีนักวิทยาศาสตร์ไปเจาะเอาน้ำมันดิบขึ้นมาตอนแรกก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เป็นน้ำมันดำๆเฉยๆต่อมาก็มีนักวิทยาศาสตร์เอาน้ำมันดิบ เอามาใส่แยกกระบวนการเพื่อขอกันตันความร้อนอ้าวอันนี้เป็นเบนซิน91นะไปเติมรถอย่างเพศอย่างนี้นะอันนี้เบนซิน95อันนี้เบนซินต่างๆเพื่อเติมรถผมก็เหมือนกันผมก็เอาน้ำเลี้ยงของพืชแล้วก็มาแยกออกเป็น91 95 98ประมาณนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์ อันนี้ได้มาแล้วทีนี้ จะมาใช้ในทุเรียนของพี่ยังไง แร่ธาตุพี่ก็ยังขาดไม่ได้มันก็เติมทางดินเดิมมาแต่ตัวเนี้ย มันจะใช้ในพืชได้ตรงที่ว่าพี่ดูภาพนี้ ทุกคนดูภาพนี้ภาพนี้จะเห็น ถ้าผมทำมาเป็นรูปของเม็ด ทำรูปของเม็ดนะ เป็นแบบกระสอบทางดินก็มีปัญหาตรงที่ วันนี้ผมจะให้พี่ไปคนละกระสอบแบกกลับบ้านแบกไหวไหม ไม่ไหวมันหนักต้องมีรถแล้วบางทีใส่ปุ๋ยไปวันนี้ถ้าฝนตก ไปอยู่แม่น้ำลำคลองหมด ถ้าผมทำเป็นปุ๋ยน้ำที่ส่วนใหญ่เขามาทำมาขายกันเนี่ยผมไม่ขายต่างประเทศไม่ได้เขาฉีดที่ใบพืชมันไม่เปิดปากใบเช่นผมไปขายอเมริกาขายยุโรปเนี่ยเขาไม่ฉีดกันเพราะว่าใบมันเล็กปากใบมันไม่เปิด ผมก็เลยทำเทคโนโลยีแบบใหม่ที่เรียกว่า warp เทคโนโลยีคือโดยเอาสารอาหารเอามาสกัดแล้วผมผสมน้ำแล้วก็ฉีด นี่เวลาต้นทุเรียนทำไมผมต้องทำอย่างนี้ ผมไปที่มาเลเซีย มาเลเซียปลูกทุเรียนเยอะแต่เป็นทุเรียนมูซันคิงเป็นทุเรียนคือจริงๆคือทุเรียนป่าแต่ก่อนไม่มีราคาแต่เพลินคนจีนมากินแล้วเขาชอบ บ้านเราขายทุเรียนหมอนทองก็อย่างมากก็150 บาท แต่มูซันคิงของมาเลเซียเขาขายได้กิโลละ500 บาท ผมก็ได้ถูกเชิญตัวไปอาจารย์ดุยไปพัฒนาทุเรียนของมาเลเซียหน่อย ที่มาเลเซียเนี่ยต้นมันสูงมาก ถ้าใส่ปุ๋ยทางดินมันใส่ไม่ได้เพราะมันอยู่ในมันที่มันชัน แล้วก็ถ้าฉีดทางใบไม่ได้ ผมก็เลยเทคโนโลยีที่เรียกว่า WAP เทคโนโลยีก็คือ ฉีดทางไหนก็ได้ สามารถซึมเข้าสู่ต้นไม้และพืชเอาไปใช้ได้ทันที มันมากกว่าการที่เรียกว่าเป็นปุ๋ย ถ้าเป็นปุ๋ยผมเทียบง่ายๆนะครับ ปุ๋ยเนี่ยมันต้องทำให้มันเปลี่ยนรูปหรือทำให้มันสุกก่อน พืชถึงเอาไปใช้ได้ แต่โดยผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอาหารพืชที่สามารถนำไปใช้ได้ทันที เปรียบเสมือนว่าทุกวันนี้ใครกินข้าวสารดิบๆได้ไหมกินไม่ได้ กินเนื้อหมูดิบๆได้ไหมกินไม่ได้ กินผักสดๆบางอย่างกินไม่ได้ พี่ต้องซื้อกับข้าว ซื้อทีเยอะไหมเยอะเปลืองเงินด้วย แล้วกลับไปที่บ้านให้คุณผู้หญิง คุณแม่บ้านทำกับข้าวพี่ถึงกินได้ มาวันนี้นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้อยู่เป็นปุ๋ยเป็นแร่ธาตุเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนรูปในการสร้างสังเคราะห์ให้ใหม่ให้พืชได้ใช้ แต่ทุกวันนี้พืชของพี่เนี่ยมันต้องใช้ทันที ผมก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีว่าอันนี้มันใช้ได้ทันที แล้วก็เวลาฉีดพี่ผสมน้ำฉีดโดนตรงไหนก็มันก็สามารถเข้าต้นได้ เพราะว่าเข้าต้นได้เนี่ยมันเหมือนกับ ถ้าเป็นต้นยางพาราผมไม่ต้องไปฉีดที่ใบไม่ต้องฉีดที่รากผมฉีดที่ต้นได้ ถ้าเป็นปาล์มน้ำมันผมฉีดตรงคอปาล์มได้เลย